สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
เจอรี่สวัสดีจ้า
โอ้โห วันนี้แต่งตัวสวยแต่เช้าเลยนะครับ
อุ๊ยไปข้างนอกแล้วมันแบบเพิ่งกลับมาแล้วก็พอดีว่างก็เลยหยิบแว่นตากันแดดมาทำความสะอาด
เยอะมากๆเลยนะครับ
อืม
มีหลายสีมากโอ้โหนี่มีทั้งเลนส์ที่แบบเขาเรียกสีเต็มเลนส์แล้วก็
อืม
เลนส์ไล่สี มีครบทุกอย่างเลยนะครับ
เอ้า ก็การใช้งานมันต่างกันนี่เจอรี่รู้ไหมว่าเลนส์ที่มีการย้อมสีในระดับที่มีความเข้มเท่ากันทั้งเลนส์หรือเต็มเลนส์จะช่วยป้องกันแสงได้ในปริมาณที่เท่ากันทุกส่วนของเลนส์เหมาะกับการสวมใส่ในบริเวณที่มีแดดจ้าหรือกลางแจ้งจ้ะเช่นตอนไปเที่ยวชายทะเลหรือตอนทำกิจกรรมกลางแจ้ง ส่วนเลนส์ที่มีการย้อมสีแบบไล่ระดับจากความเข้มมากไปหาความเข้มน้อยจากบนลงล่างหรือที่เราเรียกกันว่าเลนส์ไล่สีนั้นจะเหมาะกับการสวมใส่ในบริเวณที่มีแดดไม่จัดมากหรือช่วงฝนตกหรือบางคนนะก็นิยมการสวมเพื่อป้องกันฝุ่นละอองเข้าสู่ดวงตาจ้ะ
โอ้โหมีเหตุผลแบบนี้นี่เองครับพี่น้ำผึ้งถึงได้มีแว่นเยอะขนาดนี้ครับ
โอ้ยนี่เพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะถ้าเกิดว่าเอาออกมาหมดเจอรี่ต้องมาช่วยทำความสะอาดแล้วล่ะ
โอ้โห
อ๋อ
ผมยินดีเลยครับว่าแต่ว่ามาช่วยทำความสะอาดอาจจะให้ผมยืมไปใส่สักอันสองอันก็ได้นะครับยินดีเลยครับ
โอ้โห นี่เนียนนะเนี่ย
<laughs>
สนับสนุนโดยห้างแว่น Top Charoen